ฝอยทอง อันนี้เป็นตัวที่ขายดีเลยค่ะ
อ่าฮะอ๋อ
สังขยาใบเตยค่ะ
ขายชิ้นละเท่าไหร่
สาม
รวมได้ไหมรวมได้ไหมเอ๊ะคุณแม่ค้ามาก่อนเห็นมีขนมปังปิ้งด้วย
รวมได้
เป็นไงตอนนี้
อ๋อ
อันนี้จวนได้ยังครับเนี่ย
อันนี้
สวัสดีครับเพื่อนณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัด มั่นคงมหาชัยสมุทรสาครครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้าน ขนมปังไส้ทะลักครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ คุณง้วนอาหารทะเลแปรรูปมหาชัยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้ยกำลังนึ่งกันเลยทีเดียว สวัสดีคุณแม่ค้านะครับ
ค่ะร้อนๆเลยค่ะ
สวัสดีครับผม โอ้นี่มีมากมายหลายอย่างเลย ตัวนี้เป็นอะไรนะคุณแม่ค้าเดี๋ยวแนะนำหน่อย
อันนี้เป็นไส้ครีมวานิลาค่ะ ครีมวานิลาฝอยทอง อันนี้เป็นตัวที่ขายดีเลยค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้เป็นไส้สตรอเบอรี่ อันนี้ช็อกโกแลตพริกเผาหมูหยองค่ะ
ครับผม
อันนี้เนยนมน้ำตาลค่ะ
ครับผม
อันนี้สังขยาชาไทยค่ะ อันนี้สังขยาใบเตยค่ะ
อ๋อ ขายชิ้นละเท่าไหร่
สามชิ้นยี่สิบค่ะ
สามชิ้นยี่สิบ
ราคาเบามากค่ะ
อ๋อรวมได้ไหมรวมได้ไหม
รวมได้ทุกหน้าเลยค่ะ
รวมได้ทุกหน้านะครับเพื่อนๆดูนะ อืม เป็นกล่องนี่คือ
กล่องละกล่องละยี่สิบสามกล่องห้า
กล่องละยี่สิบนะครับเพื่อนๆสามกล่องห้าสิบบาทครับผม ตามราคาเลยครับผม
สั่งผ่านพี่ไลน์แมนฟู้ดแพนด้าก็ได้
อ่า มีอะไรนั่งนะ
สั่งผ่านพี่ไลน์แมนฟู้ดแพนด้าก็ได้นะคะ
มีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหม
ศูนย์เก้าสี่แปดสี่แปดสี่สี่เก้าแปดค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็สั่งผ่านฟู้ดแพนด้าได้นะครับ เอ๊ะคุณแม่ค้ามาก่อนเห็นมีขนมปังปิ้งด้วยเป็นไงตอนนี้
อ๋อ วันนี้ทำไม่ทันนะคะ เปิดหลายสาขา
อ๋อ เปิดหลายสาขา
ใช่ค่ะ
เปิดดูหน่อยฮะ อันนี้จวนได้ยังครับเนี่ย
อันนี้ได้แล้วค่ะนิ่มแล้ว
อ๋ออ๋อ นี้ได้หมดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
พร้อมขายนะ เดี๋ยวยังไงคุณแม่ค้าวันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับ ที่มาถ่ายนะครับ ขอให้ขายได้ดีเฮงรวยๆครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ ร้านขนมปังนึ่งไส้ทะลักครับผม ตลาดนัดมั่นคงมหาชัย สมุทรสาครครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม